สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ อันสิมาเว้าชีวิต <laughs> ชีวิตนี้ยิ่งกว่าละคร ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครเนาะ เออ นี่ มื้อนี้คือแฟนบ่อยู่เด้อจ้ะ แฟนไปธุระเฮ็ดธุระอีกแล้ว ซื้อมาม่ามา ขี้คร้านลงไปหากินข้าวเนาะ มันฝนตก เทิงหนาวเทิงฝนตก โอ้ย ผู้ใดสิอยากย่างตากฝนเนาะ ร่มก็บ่ได้ซื้อแหมจ้ะ ผู้ใดสิรู้ว่าฝนสิตก ฮ่องกงก็เป็นอากาศแนวนี้ล่ะจ้ะ หนาวก็มีฝนตามมาพร้อม อันไปซื้อมาม่าที่มันเป็นคัพมาแหมจ้ะ มาม่าเป็นคัพมา อันอาหารเที่ยงเดะนี่ อาหารเที่ยงของมื้อนี้คือมื้อที่แฟนบ่อยู่เนาะ กินอิหยังง่ายๆไปซื้อมาจากห้างไอ้ไอ้ข้างล่างนะคะ เป็นช็อปน้อยๆอยู่ข้างล่าง บ่มีตะเกียบบ่มีช้อนอยู่ในกล่องคัพมาม่าจ้ะ ปกติอยู่บ้านเรามันสิมีให้เนาะ มันสิมีอั่นตะไอ้ส้อมขาวๆน้อยๆเป็นพลาสติกแม่นบ่จ้ะ แกะออกมามันสิมีอยู่ในหั้นเนาะ แต่อันนี้บ่มีแหม โอ๊ย ไปซื้อน้ำมาอีกสองขวด น้ำดื่มมาต้มน้ำในห้อง แล้วก็มันมีอั่นหม้อกาน้ำร้อนอยู่ในห้องแหมจ้ะ รู้บ่ว่าตะเกียบคือหยังจ้ะ ไม้จิ้มฟันนี่ล่ะค่ะ โอ้ตาย กินก่อน ชีวิตมาดามในฮ่องกง นี่คือความจริงเด้อจ้ะ บ่แม่นอั่นสร้างเรื่องเดะนี่ <laughs> ขี้คร้านลงไปยืมโรงแรมแหม ขี้คร้านลงไปยืม ขี้คร้านลงไปอันนั้นอันนี้เขา โอ้ย เนาะ อยู่ในห้องก็บ่มีแต่กาต้มน้ำร้อน อั่น มีถ้วยอั่นน้ำร้อนอยู่กาไอ้แก้วน้ำร้อนอยู่สองแก้ว เป็นแก้วเซรามิกอั่นดินเผาปั้นเราธรรมดานี่ล่ะ บ่มีช้อนเดะหั้น มีแต่กาอั่นกาน้ำเปล่ากับอั่นแก้วคว่ำอยู่สองอัน เห็นว่ามื้อมื้อเช้าตื่นขึ้นมาเหลียวเห็นก็เลยเอ้า มันมีมันมีอั่นหม้อต้มน้ำร้อนอยู่ตั่วนี่ว่าซั้น ก็เลยไปซื้อมาม่ามาจ้า มาม่าอันในคัพนี่นี่ สี่คัพ ยี่สิบหกบาท ยี่สิบหกเหรียญแหมจ้ะ นี่เบิ่งเบิ่งไม้ตะเกียบค่ะ ตะเกียบรุ่นใหม่ไฮเทคมากๆเลยเนี่ย ไม้จิ้มฟันของอยู่ในกระเป๋านี่ล่ะค่ะ เอามานำ คักบ่ชีวิตมาดามในฮ่องกง ด้วยความขี้เกียจหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่าง เพราะว่าเราก็บ่อยากไปยืมเขาให้มันขี้คร้านอั่นไปลงไปยืมเขาเจ้าแหมจ้ะ ที่จริงก็หาซื้อได้อยู่ไม้ตะเกียบแต่ว่าหั้นลืมแหม เทิงลืม ผู้ใดสิไปรู้เนาะว่าในห้องบ่มีช้อนบ่มีหยังให้ กินแบบนี้เลยจ้ะ อาหารเที่ยงมื้อนี้คือมื้อที่แฟนบ่อยู่นำก็สิกินแนวนี้ เมื่อวานกินอาหารญี่ปุ่นคนเดียว กินได้บัดนี้ โอ้ย ให้ขอกินมาม่ากันเด้อจ้ะ กินข้าวกันเด้อ เดี๋ยวเราจั่งมาพ้อกันคลิปใหม่ สวัสดีจ้า ขอบคุณค่ะ